สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อที่ 16 แล้วมื้อเก็บงานพี่น้องเอ้ย สิพาพี่น้องเขามาเบิ่ง รีวิว มื้อที่ 16 เฮือนสาวอ้นพี่น้อง โบกเรียบร้อย กะโหลห้องน้ำก็ติดแล้ว ข้างๆ นี่ก็มื้อนี้มาเก็บงาน สาวมาเก็บงานเนี่ย มาเก็บงานนี่แม่นมาขัดวงกบพี่น้อง วงกบแต่ละหม่องนะ แล้วเฮาสิทาสีพี่น้อง นะ เก็บงาน ขัด นี่วงกบแต่ละวงเฮาล้าง เฮาขัด ขัดเรียบ ขัดให้มันได้ เราสิลงสีพี่น้อง เก็บงาน เก็บงาน เข้ามาข้างในก็มันขัด วงกบแต่ละวง แล้วก็ติดเหลี่ยม เห็นป่ะ ติดเหลี่ยมเสาพี่น้อง ติดเหลี่ยมเสาแล้วก็สิเอาปูนกาวป้ายที่มันแห้งจักหน่อยพี่น้อง นี่ติดเหลี่ยมเสาอะ
เก็บเสา
ติดเหลี่ยมเสา เก็บงานพี่น้องมื้อนี้
เก็บเหลี่ยมเสา เก็บเสา
นี่พี่น้อง มื้อสุดท้ายพี่น้อง เก็บเหลี่ยม รอยร้าวที่มันมีแห้งๆ จักหน่อยเลย ก็คือแบบนี้นะ มันก็บ่ร้าวหรอกพี่น้องนะ เพราะว่าปูนมันยึดตัวเลย จะได้เก็บ เอาปูนกาว ปูนกาวว่าเก็บแล้วก็ทาสีห้องพื้นพี่น้อง เข้ามาหลังบ้านพี่น้อง ห้องน้ำก็ปูเรียบร้อยแล้วพี่น้อง กะโหลห้องน้ำปูเรียบร้อยพี่น้อง เสียงเพลงก็เปิดข้างๆ พี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายคลิปซะนะ เพิ่นให้มาขัดวงกบดอก สร้างก็มาครบอยู่มื้อนี้ เบิ่งข้างหลังพี่น้อง เมื่อวานนี่สร้างเพิ่นก็มาวัด บานประตูไปเลยพี่น้อง เนี่ย วัดหน้าต่าง เป็นหน้าต่างกระจกพี่น้อง เพิ่นว่าวัดไปแล้ว วันมื้ออื่นมื้อฮื้อมาใส่ให้พี่น้อง สองมื้อ สองมื้อสามมื้อพี่น้อง หลังห้องน้ำเพิ่นก็ติดแว่น มาเบิ่งข้างหลัง นี่พี่น้อง โบกแล้วบ่ล่ะ แล้วบ่ได้พี่น้องเอ้ยโบกแล้ว เข้ามาหลังบ้าน ทาแต่ดินพี่น้องเอ้ยทาแต่ดินน่ะ มาถมพี่น้องส่วนนี้ฝนตกดินมันเพิ่นบ่ทันได้จกพี่น้องเอ้ย นี่ข้างๆกันแล้วเบิด นี่แหละนี่มาเก็บ สิเก็บงานนี่แหละมื้อนี้ให้สร้างเก็บงานมันแล้ว นะห้องน้ำ นี่ แล้วเบิดแล้วพี่น้องข้างๆ โอ้ยอุกกับเพิ่นเปิดเพลงอยู่นี่พี่น้องเอ้ย มาแล้วเบิดพี่น้อง เอาแล้วพี่น้องเด้อ งามนะพี่น้องเนาะ มา เก็บงานมึงเก็บงานมันเลย นะพี่น้อง คัดวงกอกวงกบ พอดีเป๊ะได้ปูนพี่น้องเอ้ย ปูนเขียวสั่งมาเพิ่ม15สอบพอดีเป๊ะเลย อันนี้เสา หน้าบ้านเนี่ยพี่น้องสิได้แต่งเสาพี่น้องเอ้ยนี่ เสาโซ่3ต้นนี่ ถามมันเมื่อเช้าว่าสิติดเดียมสิติดเดียมแล้วสิโบกนะเพิ่นได้ว่า เพิ่นเอาแบบมาให้เพิ่นสิ ก่ออ้อมเฮ็ดเสาโซ่เป็นใหญ่ๆพี่น้อง เสา3ต้นนี่พี่น้อง ให้เป็นเสาโซ่ เพิ่นมีแบบของเพิ่นดอกเพิ่นเอามาให้เบิ่งเมื่อเช้าเนี่ย เสาโซ่ต้องได้ซื้อดิน อิฐบล็อกอิฐยวนน่ะพี่น้อง อิฐยวนน่ะ ก่อน สำนักเสมอมาเฮ็ด เป็นหนา40พี่น้องเสาเฮ็ดเป็นหนา40ตอนนี้ก็รอบเด้อ เป็นหลับ เป็นโหเป็นหางพี่น้องเป็นโหเป็นหางเป็นหลักเป็นส่งแหละ น้องนัดก็มาแต่โรงเรียน กำลังสิไปโรงเรียนพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง น้องแอมมาเอาพี่น้อง
ไปเอาแม่ลูก บ่าวกุ้งก็มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยบ่าวกุ้งสาว น้อมสาวนุสาวอ้นน้อย บ่าวกุ้งมากับน้องอานนท์ คนเดินเต็มอยู่พุ่นอยู่เฮือนพุ่นพี่น้องเอ้ย นะ พาไปเบิ่ง มื้อนี้เต็มบ้านได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย มีเจ้าน้อยก็บ่าวแพนสาวนุกก็มาอีก
สบายดี
บ่าวกุ้งก็มาฮอด
สบายดีพี่น้อง
นั่งสาวอ้นไปไสล่ะสาวอ้นน้อยอ่ะ
อ้นน้อยยัง
นี่น้องอานนท์สบายดีลูก สบายดีเอ้ยเงี้ยๆสบายดีลูก
สบายดีจ้า
เบิ่นๆมาบ่หายเลยพี่น้องเอ้ย สาวอ้นได้ไปพากคลิปไปเพิ่นอยู่หัวหน้าพี่น้องเอ้ย เบิ่งใกล้ๆก็งามเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ทรงโมเดิร์นพี่น้อง สบายดีพี่น้อง อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้องนะ ช่วงนี้คลิปช่องพ่อวันน้องนัดพ่อวันแม่น้อยกำลัง เน้นแต่ คลิปไอ้ ที่ว่างานก่อสร้างเฮือนสาวอ้นเพราะว่า FC เพิ่นขอมาหลายพี่น้องเอ้ยตรงนี้มีหยังคัน ที่ว่าซ้ำแต่คลิปแบบ อันนี้ก็บ่แม่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าพ่อวันก็เฮ็ดเวียกนำเพิ่นเฮ็ดงานนำเพิ่นก็พ่อวันบ่ได้ไปไส หลังจากแล้วเฮือนเนี่ยนางอ้นแล้วก็ สิหาคลิปแนวแบบแนวใหม่ให้พี่น้องเบิ่งอะพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ FC เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะเข้าใจพ่อวันว่า หยังคือเฮ็ดคลิปซ้ำซากแท้ว่าซั่นเนาะ ก็บ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ย ก็ <laughs> พี่น้องผู้ FC เพิ่นเนี่ยขอมาก็หลายคนว่าแต่อยากเบิ่งอยากให้รีวิวให้เบิ่งซุมื้อซุมื้อนะพี่น้องเอ้ย พ่อวันก็ เพราะก็คิดด้วยกันแหละว่ามีแต่คลิปก็แบบเก่าๆซ้ำๆอะไรกัน อันแล้วตัวนี้ปุ๊บเนี่ยพ่อวันก็สิหา อดทนเบิ่งกันนะพี่น้องนะ ขอเข้าใจที่เบิ่งติดตามทุกคลิปทุกคลิปนะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ มี ทีมงานเพิ่นนั้นมาหลายช่องอยู่พี่น้องเอ้ย มีอ้นน้อย สาวน้อมบ่าวกุ้งมากับน้องอานนท์กับเมียเพิ่นแล้วก็ จังนั้นก็บ่าวแพน สาวนุกมาอีก แล้วมื้อแลงสิ รีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับเฮือนพ่อวันนั่นมีจักคนจักคนจักช่องอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนสิเผลอๆตอนในตอนกินข้าวตอนเพิ่นนอนเนี่ยมีแต่เป็นเลี่ยนเลี่ยนอยู่ในเฮือนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ขอเข้าใจหลายพี่น้องที่เบิ่งติดตามบ่ถิ่มบ่ปาเลยทั้งสอง น้องนัดพอวันแม่น้อยทั้งเนี่ยก็ทั้งสองพอวันทีเอสนะพี่น้องเนาะยังก็ฝากช่องพอวันทีเอสนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กำลังได้1,400กว่ายอดซับเลยพี่น้องเอ้ย ยังสร้างวิวอยู่บ่ทันฮอดอันเป้าของไงกด YouTube ไปพี่น้อง โอ้ขอบใจหลายพี่น้องเอ้ย มาทางไหนน่ะ อ่อนน้อย <laughs> อ่อนน้อยเพิ่นยามมายามมาถึงหัวหน้าพี่น้องมาแต่พากเสียงประมาณก็มานั่งพากกันพี่แหละรีวิวให้ก็เพิ่นเปิดเพลงหลาย มานั่งพากอยู่บ้านพักพี่นะ <laughs> มาพากคือกันนั่นแหละ <laughs> สวัสดีพี่น้องนะ
สบายดีพี่น้องและสุขุสุขคนจ้า
ไปเห็ดผมมาใหม่แล้วเพิ่นก็ได้เบิดทั้งสามทั้งสี่เลยอ้วนน้อยอ้วนใหญ่แม่น้อย <laughs> มันพากันไปแต่งสวยว่าซั่น <laughs> แล้วเราไปซื้อ สร้างเพชรมาไปซื้อนั่นเด้อเครื่องให้เพิ่น
นั่นเราบ่มา
เรายังไปพาลูกได้ไปซื้อเครื่องสิต่างหากเนี่ย นะพี่น้อง โอเค โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนนะพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามช่องน้องนัดพอวันแม่หน่อย <laughs> บ๊ายบายพี่น้อง ฝากกดติดตามพอวันทีเกียรติได้พี่น้องเนาะบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันพี่น้อง